ครับนะมันสามารถทดแทนเครื่องวิทยาศาสตร์ได้ไหมสามารถระบุเส้นผมเส้นนี้ว่าเป็นของใครได้ไหมระบุเป็นตัวตนเป็นของใครได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มันเป็นเครื่องขยายธรรมดาธรรมดานี่เองอ่ะถ้าอาจารย์ได้เก่งๆอ่ะฟรีไม่มีหรอกค่ะต้องจ่ายเงินนะครับนะเห็นไหมล่ะเราต้องวิ่งเต้นไปถึงอเมริกานะครับแล้วคุณจะชนะไหมล่ะนะครับเราจะไปแพ้ก็ไปแพ้ตรงแพทย์นี่แหละครับ นะครับไม่รู้ทำไงนะครับว่าไปตามกระบวนการนะครับอ่าก็ลุงป้ากับมาดามตลอดให้เขาคุมเกมนะครับนะ คุณออมสินนะครับนะ ลุงมงคลบอกหูจะว่าอย่างใดแล้วนะครับเอาว่าไปตามกระบวนการเถอะนะครับนะก็ลุงป้าก็อู้ก็มาดามตลอดนะครับคือเขาคุมเกมกันเตอะนะครับนะ ทำไมมันยุ่งอย่างนี้นะครับ ก็ก็ ทำไมมันยุ่งอย่างนี้ใครเป็นคนทำให้ยุ่งนะครับเห็นไหมล่ะเออใครเป็นคนทำให้ยุ่งก็ผบตรนะครับ นะครับเขาเอาไปตรวจที่สิงคโปร์ด้วยครับเครื่องซินโครตรอนที่สิงคโปร์ด้วยนะครับผบตรนะครับเห็นไหมไปต่างประเทศนะครับมีช่วงเนือนช่วงนี้รอนะครับนะครับแล้วในประเทศไทยของเราก็เอามาตรวจที่ในประเทศไทยของเราอีกซินโครตรอนนะครับเครื่องซินโครตรอนเหมือนกันสิงคโปร์ก็มีประเทศไทยก็มีนะครับเห็นไหมล่ะ ในเอเชียเนี่ยนะครับเรามีอยู่สี่เครื่องนะครับในในภาคพื้นภาคเอเชียเรานี่นะมีอยู่สี่เครื่องประเทศไทยประเทศหนึ่งสิงคโปร์ประเทศหนึ่งนะครับทำไมมันยากอย่างนี้ก็เขาอยากให้มันยากไง แล้วคุณต้องไปตามหานะครับบริษัทมันน่ะ นะครับเออแต่คนไทยนะครับแต่กฎหมายไทยยอมรับว่า ซินโครตรอนเป็นสามารถตรวจวิทยาศาสตร์ได้เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์เห็นไหมล่ะ นะครับลุงบางคนยังไม่รู้ว่าตอนนี้บริษัทที่สร้าง ที่ผลิตซีนเครื่องซินโครตรอนมาเนี่ยเขายุบไปหรือยังนะครับหรือว่าใบมันหายไปหรือยังใบที่ทางเขาไปขอใบอนุญาตมาน่ะมันหายไปหรือยังถ้ามันหายไปต้องไปค้นกันที่ไหนนะครับเห็นไหมล่ะต้องได้รับคำคนบริษัทเจ้าของบริษัทนี่ต้องเซ็นมาด้วยนะครับ ว่ามันไม่ใช่เครื่องวิทยาศาสตร์มันเป็นแค่เครื่องขยายธรรมดานี่ครับไม่สามารถระบุเป็นตัวเป็นตนต้องไปขอใบรับรองที่เขาอะนะครับต้องไปขอใบรับรองนะครับ คนร้องเราเป็นแทบตายนะครับอาการแสดงว่า รู้กับ เอฟ ซี ไม่ใช่ควายนะครับมองไม่รู้นะครับว่าอ่าอ่าหิวนะครับได้หงไรแล้วนะครับไปกินไปหุงข้าวก่อนเดี๋ยวผัวเตะนะครับว่าพี่สันสนีกันลุ้นนะขอบคุณมากนะครับพี่สันสนีนะหุงข้าวก็เผื่อนะครับอ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอลงก่อนนะครับเนาะมันเป็นช่วงล็อกดาวน์โควิดและผบลไปยังไงนะครับเขาส่งเครื่องนะครับผบตรไม่ต้องไปนะครับเขาส่งไปนะครับเข้าใจไหมนะเรื่องประเภทพวกนี้นะครับเขาไลน์คุยกันก็แล้วก็แก๊กก็แล้วก็แก๊ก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 ก็เห็นรูปภาพกันแล้วนะครับมันไม่ต้องไปค้นนะครับส่งไปเลยนะครับเห็นไหมล่ะนะครับส่งไปเลยนะครับเหมือนเราส่งไปรษณีย์นะครับช่วงล็อกดาวน์เมื่อก่อนนะครับเห็นไหมมันส่งไปลุงมงคลก็สั่งของเขาก็ส่งมาให้ได้เห็นไหมล่ะ แพ้ก็คุกเท่านั้นนะครับมันส่งไปเขาส่งไปทางไปรษณีย์นะครับ เห็นไหมล่ะไปรษณีย์ของกองทัพเขาก็มีอยู่ระหว่างกองทัพถึงกองทัพเนี่ยนะครับระหว่างรัฐมนตรีกับถึงรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องด่วนนะครับเห็นไหมเขาส่งไป เห็นไหมล่ะคุณไปคิดยังไงว่าล็อกดาวน์ <laughs> ผบตรเขาผบตรไม่ต้องดำเนินการมีแพทย์ดำเนินการอยู่ครับผบตรรู้ได้ที่ไหนก็น่าจงจานนะครับนะผบตรเขาเป็นตำรวจเขาจะไปรู้เรื่องอย่างนี้ประเภทที่ไหนคนที่เขาจะคุยกันรู้เรื่องก็คือแพทย์เหมือนกันนั่นแหละนะครับนะนะครับเราไม่อย่าไปซื่อบื้อนะครับนะแหมนะครับเออนะครับ เออนะครับลุงมงคลก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะช่วงล็อกดาวน์นะครับเออผบตรจะไปได้ยังไงคิดได้นะครับนะอ่ายกตัวอย่างหากตรวจสอบเจอนะครับสเตฟานเราจะสู้นะครับวิตามินซีนะครับนะคงไม่ได้เพราะ สู้ถึงนะครับเออถึงที่มาสู้ได้นะครับนะมาดูแล้วไม่ไม่โปร่งใสนะครับอืม เออเฮ้อนะครับนะ อยากแบ๊วแบ๊วแล้วนะครับลุงนะครับนะลุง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 กำลังมาจะไปละนะครับเนาะสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับอืม แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้อย่าลืมนะครับเนาะหน้ากากขาวนะครับเตรียมไว้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้รอนะครับนะเช็คกระดิ่งก่อนนะครับกดเข้ากดออก กระดิ่งก่อนนะครับ หน้ากากขาวนะคนข้างกายจะห้ามแต่กลับเป็นไปด้วยกันนะครับนะ แต่ต้องมาตอนนี้ก็ลำบากหนักแล้วครับนะตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับ เรื่องนี้อันตรายถึงชีวิตนะครับและทรัพย์สินอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้